ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมแม็กเหมือนเดิมนะ วันนี้เราจะมาสอนเป็นทางด้านของการเริ่มต้นใหม่ใน Map My Restaurant นะครับ เพื่อที่จะได้สัตว์เลี้ยงนะครับ ดูจากซ้ายล่างได้เลยก็ อันนี้ก็เพิ่ง ได้มาสดๆร้อนๆก็แรกก็เขาก็จะสอนให้เราทำนู่นนี่นั่นนะครับ ปกติ เราจะ skip การสอนก็ได้หรือยังไงก็ได้แต่ผมก็เลือกที่จะ skip ไปเลย แล้วเพสตันก็จะ bye bye นะครับ นี่ครับเราก็รับลูกค้ามาก่อน ตอนแรกๆเราก็ต้องทนหน่อยนะ เพราะว่าเรา เรียกว่าอะไรค่อนข้างที่จะต้อง เล่นกดมือเองหมดเลยนะ ไม่เหมือนตอนที่เรามีพนักงานหรืออะไรพวกนี้นะ ช่วงแรกๆก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ต้องทำ ก็เล่นเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะ ปึ๊บ พอเรา complete อะไรสักอย่างก็ เงินเราก็มีตอนนี้มี 350 มาดูกันว่าเราจะซื้อ staff ได้คนหนึ่งไหม staff ที่แนะนำนะครับ ควรจะเป็นเชฟนะ เป็นเชฟเพราะเชฟเขาสามารถช่วยเราทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการ ย้ายโต๊ะ กับพวกนี้ออกมาเลยนะ เพื่อที่เราจะทำการเป็น อย่างนี้ครับ เพื่อที่จะให้เชฟเข้ามาอยู่ในนี้ได้ นี่ครับเราเชฟเขาก็จะเดินไป ส่วนเราก็ทำหน้าที่นะครับ เก็บจานอะไรประมาณนี้ครับ นี่ไม่ยาก อะไรไม่ได้เราก็ไปเรื่อยๆครับ อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ตอนแรกก็ต้องทน ค่อนข้างที่จะทนนิดนึงนะ ถ้าเราทนได้เราก็จะสบายนะ เตานี้ค่อนข้างที่จะนานเลย ถ้าให้เชฟทำอ่ะค่อนข้างที่จะนานครับ เราต้องมาช่วยแกทำหน่อย เราก็ต้องเสิร์ฟเองด้วย พยายามมองดีๆนะ นี่ แล้วเราก็ตอนนี้น่าจะซื้อ staff ได้1คนแล้ว โอเค ซื้อได้ละ เราก็จะมี staff เป็นเด็กเสิร์ฟมาคอยช่วยเราทำนู่นนี่นั่นแหละ ช่วงแรกๆถ้าให้เด็กเสิร์ฟทำได้ก็ช่วงแรกถ้าให้พนักงานเสิร์ฟทำได้เราก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะ เพราะว่าพนักงานเสิร์ฟเราก็จะได้เวลได้อะไรด้วย เขาก็จะได้วิ่งเร็วๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตย้ายโต๊ะ เห็นหน้าฝั่งนี้ พนักงานเสิร์ฟก็จะได้อยู่ข้างหน้า ผมแนะนำให้ซื้อเป็นทางด้านของพวกเตามากกว่านะ เชียร์ให้เป็นเตา เพราะเตามันสามารถทำอะไรได้เร็วนะฮะ ส่วนวิ่งเสิร์ฟเนี่ย การวิ่งเสิร์ฟคือตัวเราอ่ะวิ่งไปสามารถวิ่งไปเสิร์ฟได้อยู่แล้ว มัน ค่อนข้างที่จะง่ายนะ แต่เตาเนี่ย เตาก็คือปัจจัยหลักของการไอ้นี่เลยนะฮะ อีกนิดนึง ก็อีกเทคนิคนึงนะครับที่ เขาจะทำให้ EXP เพิ่มเร็วขึ้นนะครับ ก็คือการ follow ทวิตของ คน 4 คนนี้นะครับ เป็นของ Big Game Big Game 1 นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นของผู้สร้างนะครับ เป็นเดฟของ เจ้าของแมปนะครับ อันนี้อีเวนต์เหมือนจะ ถ้าเราเจอเอเลี่ยนอะเหมือนผมเห็นคอมเมนต์ของคนนึงนะครับ เขาบอกว่าถ้าเราส่องดาวแล้วเราเจอเอเลี่ยนอะ เราจะไอ้นี่ เราจะสามารถเชิญเอเลี่ยนเขาเข้ามาร้านได้นะครับ ไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงนะ เดี๋ยวลองส่องดู ลองว่างๆ กดอะไรก็ไม่ได้เลย เอาเป็นว่าเราไปช่วยร้านดีกว่า คือถ้าซื้อสามารถซื้อเด็กเสิร์ฟหรืออะไรได้ก็พยายามซื้อเลยนะ แต่ตอนนี้เราควรผมเชียร์ให้เป็นซื้อโต๊ะมากกว่า โต๊ะเอามาสองตัวครับ แล้วก็เอ้ย เก้าอี้2โต๊ะหนึ่ง เราค่อยๆเพิ่มนะ เราค่อยๆเพิ่มไป ค่อยๆเพิ่ม ค่อยๆเพิ่มไป นี่ครับ เขาจะเข้ามาเรื่อยๆ จริงๆเราเพิ่มโต๊ะไปสักอีก2ตัวก็ได้นะ นี่ครับ แบบนี้ร้านเราก็เวลอัพเรียบร้อย เดี๋ยวเราต้องใส่โต๊ะก่อน นี่ครับ เราก็จะยืนชิดกันนี้ พนักงานเราก็เวล2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เชฟ ส่วนเชฟของเราก็เวล2เหมือนกัน staff ผมคิดว่าจ้างพนักงานเสิร์ฟมาอีกคนหนึ่ง น่าจะดีกว่านะ เพราะเขาจะได้ช่วยเราวิ่งทำอะไรได้ ถ้าให้เชียร์เป็นจ้างนะครับ ผมจะแนะนำลำดับความสำคัญให้นะ ความสำคัญของเกมนี้ก็คือลูกค้านะครับ เราต้องโฟกัสที่ลูกค้าจำนวนลูกค้าเป็นหลักนะครับ พอเริ่มต้นเราจะไม่สามารถเรียกลูกค้า VIP หรืออะไรได้ครับ นานๆทีเขาจะมาแหละครับ อ่ะฮะ แล้วถ้าเรียกจ้าง staff ผมแนะนำให้เชียร์เป็นพนักงานเสิร์ฟก่อนนะครับ กับเชฟ ส่วนเชฟเราสามารถทำเองได้นี่อย่างเงี้ย เรามายืน คือถ้าเราทำเองอ่ะ มันจะไวกว่าเชฟทำด้วยครับ นิดหน่อย ถ้าเชฟเขาแบบเวลน้อยๆอ่ะ เราก็จะไวกว่าด้วย ประมาณนั้นครับ แล้วก็ เนี่ยได้มา 20 กว่า cash ครับ เราเอามาซื้อโต๊ะก็ได้ เรามาซื้อเป็นพวกโต๊ะ พวกเฟอร์นิเจอร์นะ กดไปที่ shop ครับ แล้วก็ซื้อเก้าอี้มา2ตัว พยายามเอามาทีละชุดนะ แบบนี้ เอามาทีละชุด เอามาทีละชุด ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวเราก็ต้องเลื่อนให้มันมาฝั่งขวานี่หน่อยหนึ่ง เนี่ยลูกค้า VIP เข้ามาแล้ว เนี่ยนานๆทีจะเจอลูกค้า VIP แบบนี้นะครับผม เขาก็จะมานั่งแล้ว ลูกค้า VIP ก็อาจจะเป็นจุดพลิกชีวิตของร้านเราเลยก็ได้นะ เพราะเขาจะให้เงินที่ค่อนข้างเยอะหน่อยแต่เขาค่อนข้างที่จะเรื่องมากนะครับ ต้นๆ ต้องโฟกัสที่ลูกค้า VIP นะครับเนี่ยครับเข้าไปรับให้เร็ว อ๋อรับมาแล้ว เราก็ต้องทำให้เร็วนะครับผม ผมคิดว่าควรซื้อเตาอีก1ตัว เพื่อความรวดเร็วนะครับ ตัวนี้ละกันถูกๆเราเน้นทำปริมาณนะครับ นี่ เราก็ใช้ step เดิมครับ step คอกครับ เราก็มายิงกับเชฟเลยก็ได้นะนี่ เราก็อย่าลืมทำ quest ข้างซ้ายนะครับ เขาบอกให้ buy any sink นะครับ ก็คือ นั่นแหละ ซื้อ sink ล้างจานนะครับ ซื้อมาทำไมก็ไม่รู้ ซื้อมาขายครับ จริงๆ sink ล้างจานอันเดียวก็น่าจะพอนะ แต่ก็ ขออนุญาตเอาโต๊ะออก ครับ เราจะกลับมาสู่คอกเหมือนเดิมนะ ประมาณนี้ครับ ถ้าเราจะปรับเปลี่ยนหรืออะไรร้านเราควร ที่จะไอ้นี่นะครับ เราควรที่จะปิดร้านก่อนนะ เพราะลูกค้าเราจะได้ไม่โมโหด้วย ครับ แล้วก็วาง เนี่ยครับ ถ้าปิดร้านเราก็โค้ดแบบนี้ลูกค้าก็จะออกหมด แล้วเราก็จะจัดการร้านอะไรได้ ง่ายๆเลยครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะใช้เทคนิคที่ผมสอนไปนะ ก็คือการ ทำใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะครับ พื้นที่ในที่นี้ก็คือเป็นโต๊ะกับเก้าอี้ของพวกเรานะครับ ตอนนี้โต๊ะเรามีเมื่อกี้วางไป2มี12ครับ เราจะวางข้างละ6แบบนี้ แล้วก็โต๊ะมาวาง แบบนี้ครับ แล้วก็แจกันก็เอามาประมาณนี้ก็ได้ จะได้ไม่รกมาก อันนี้ก็ขายไปเลยก็ได้ หรือวางไว้หน้าบ้าน2อัน ตอนนี้ครับ ส่วนไอ้พวกนี้ ถ้าจะใช้ให้เป็นประโยชน์นะ ก็คือเราต้อง จัดสรรปันส่วนให้มันอยู่ประมาณนี้ครับ ขอเล็งก่อน เตาเราจะมี1 เตาเราอาจจะอยู่ตรงนี้ นี้ นี้ หรือตรงไหนดีนะ เตาเราอาจจะอยู่ ตรงนี้ โอเคครับ แล้วก็ เดี๋ยว คำนวณผิด เตาเราอาจจะอยู่ประมาณนี้ครับ แล้วก็ให้เชฟมายืนในนี้ เราก็จะได้ละเป็นทางด้านของ เดี๋ยวเราจะขายไอเทมไปเลยนะ เพราะนี่เป็นของแจก เราขายเสร็จปุ๊บเราก็ซื้อพวกโต๊ะอะไรพวกนี้มาครับ ซื้อมาทีนี้2ใช้ทีละ2ครับ ซื้อมา4ครับ 1 2 ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเข้าไปได้หรือเปล่าแต่ น่าจะได้แหละ แล้วก็เปิดร้านต่อเลย นี่ครับ เข้าได้ อย่างนั้นก็เราก็สบายแล้วครับ เราก็จะ AFK ไว้สักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอนที่ AFK แล้ว มาถึงช่วงที่ฟาร์มเสร็จแล้วนะครับ ครับก็หลังจากที่ผมฟาร์มมาช่วงระยะหนึ่งนะ ก็มันก็จะ เป็นประมาณนี้ ลูกค้าก็จะเข้ามาไหลมาเรื่อยๆนะ คือต้องบอกไงอะ คือโต๊ะอะ คือปัจจัยหลักของเกมนี้ก็คือ เราอะต้องสร้างโต๊ะให้เยอะที่สุด เพื่อที่จะเรียกลูกค้าได้มากๆนะครับผม ในการสร้างโต๊ะก็จะเรียกลูกค้าเพิ่มมา แล้วก็เป็นทางด้านของเตา เตาก็เริ่มต้นผมแนะนำให้วางไว้เยอะๆไว้ก่อน แล้วเราก็รับออเดอร์ช่วยเชฟทำ เพราะเชฟเรา ยังทำค่อนข้างที่จะช้าอยู่นะครับ ส่วนการจ้างงานผมแนะนำให้เชฟตอนแรกมี3คนพอนะ 3คนก่อน แล้วเราก็ค่อยไปช่วย แล้วเราก็เอาเงินอะไปเทกับตัวพนักงานเสิร์ฟเพื่อที่เขาจะให้เสิร์ฟทันนะ เพราะหลังจากผมอ่าน feedback มาแล้ว เขาบอกว่า หลายๆคนก็บอกว่าแบบเสิร์ฟกันไม่ทันใช่ไหม ก็พยายามจ้างเป็นลูกจ้างมาก่อนนะ แบบจะได้เสิร์ฟง่ายๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ part นี้นะครับ เดี๋ยว part หน้าเราจะไปเจาะลึกกันที่ทางด้านของตัวเรียกลูกค้านะครับ ต่างๆ เช่นพวกลูกค้า VIP ลูกค้าเป็นมีชื่อเสียงหรือยูทูบเบอร์อะไรพวกนี้นะครับ เป็นซานต้าอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันที่ตรงนั้นนะครับ EP หน้านะครับสำหรับ part นี้ที่อยากจะฝากไว้ก็คือนะครับ ก็พยายามสร้างโต๊ะให้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็พยายามขยันเล่นนะครับ เกมนี้นะครับต้องขยันเล่นนะครับ ผมถึงจะประสบผลสำเร็จได้ไวมากๆกว่าคนอื่นนะครับผมดูดิขนาดผมเล่นแป๊บเดียวก็ได้ เยอะขนาดนี้แล้วครับ ก็สำหรับ EP นี้ก็ คงต้องจากกันไปก่อนนะ ไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินผมตัดลำบาก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆนะครับ ออกมาสอนกันเรื่อยๆนะ อยากให้เล่น map อะไร อยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ